จะเอชส,สบายดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับซองปานชแนลเอ้ยโมเมนต์ปานสกิลชแนลอ๋อยังบอออกมาชแนลเอตอตัวนี้เลยเนาะออกอามาละตัวน,นี้เลยสื่อซองปานเองเนาะซึ่งวันนี้ปานจะมาซ้อนแต่งหูมาให้คลิปซ้อนแต่งหูซึ่งมีน้องๆหลายคนน่นะทักเข้ามาว่า ลราก็มาคอมเมนต์ว่าแบบ,แบ,บ็อปานซ่อนแตงโฮมเดเอาซี่นี้เอาซี่นี้เอเอแล้วก็ถ่ายวิดีโอเราได้ซีฟิลเตอร์ตัวนี้ตัวนี้ซ่อนแตงแดดใส่แอปยั่งแตงแอปยั่งว้าวคือแบบเอารายละเอียดมาดีๆเน้นๆประสมปานกนว่าแบบอาร์ทีฮูที่ปานลงะนะปานกนว่าแบบ มันก็บแบบบโบแดงงามโบได้เวบโอเวอร์ขนาดนั้นเนาะแต่บานก็นจะมาซ่อนเพราะว่ามีคนท้าม <Okay. S 1> โอเคเ yeah. นาะแล้วเขามาเริ่มกันเลยแบบเอาตังต่เรลืมตันเจาะจงเนื้อหน้าเลยเนาะ <c oughs> ขั้นตอนทำิดคือให้ทุกคนต้องมีโทรศัพท์ก่อนต้องเว็บจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วปลดล็อกเออแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะต้องใจเย็นให้ทุกคนนะเนาะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเข้าไปทีการตั้งค่าเอเวอร์เมนให้ทุกคนเนาะจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเข้าไปทีแอป IG หรืออินสตาแกระนะเข้าไปเลย เข้าไปแล้วให้ไปจิตัวกองนี่เขา้วไปเลือกซีฟิลเตอร์เนาะเลือกซีฟิลเตอร์วันนี้เอาซีฟิลเตอร์ตัวใดแต่ป่านจะใส่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นี่เนาะซีฟิลเตอร์ตัวนี้นี่สำหรับผู้ได้ทิ้งอย่างบุญฟิลเตอร์ตัวนี้เที่ยให้มาโลดมาโลดก็ต้องเลื่อนเลื่อนมาสุดๆเลยนเนาะนี่แล้วมันจะมีคนห้าให้จิตัวทีคนห้าแล้ว พิมพิมซื้อตัวนี้ใส่เนาะนี่พิมซื้ออันเอฟเฟกต์อะไม่หรอพิมซื้ออันอเอฟเฟกต์ตัวนี้นี่แหละใส่แล้ว,ลวค้นห่าไปแล้วมนะันจะเจออันฟิลเตอร์ตัวนั้นเนาะแล้วให้ทุกคนนะ้นนะมาทายฮฮมอืมพ่ท,ทายไม่ได้ทายไม่ี่ะเออี่เมื่อทุกคนได้ฮูมมาแล้วเนาะนี่ มาแต่งบันี้นะเพราะว่าซี่นี้นะมันจะออกเรื่องออกส้มเกินไปปันบอมักเนาะปันจะเอาตามสไตล์ที่ปันทยายราคาเรแ่บแต่งเองนะเนาะเพราะว่าทุกคนกยังใจต้องการแบบนั้นเออเมื่อเราได้หูมาแล้วหอก็บันทึกหลังาจากที่บันทึกแล้วเรามาเข้าแอปตัวนี้ Beauty Pass ตัวนี้เลย เนาะเข้าแอปตัวนี้เลยโหลดก่อนก่อนที่เข้าใดนะเนาะ <c oughs> แล้วให้กดอยู่นี่นี่ให้กดบลันช์แกงโฮนี่แล้วมากดเอาโฮวาที่เฮาทายเมื่อกี้นี่แล้วมันจะมีให้เฮาวบ็บปรับปรับหน้าล่องหน้าเหลียวนะสําหรับผู้ใดที่เว็บหน้าใหญ่หน้าดังแมมดังนั้นกับเว็บปรับใดเนาะปรับให้ดังโหมหน้าเหลียวใดทุกอย่างเลยแอปตัวนี้ แล้วเขาจะมาอาจะมาแตงซี่เนาะห้ซี่แวบ,บมัน d r อปลงนะบ่ให้แว็บมันส้มเกินไปหรคแรบบับแวบมันเจนเกินไปอาจะมาเข้าตัวนี้นี่แก้ไขนี่แล้วจีตัวทีปรับแตง่งถแบบ้าแวบเอาตามสไตล์ปานเลยเนาะปานจะจีตัวทีความอิ่มตัวนี้แล้วมาลดลดความอิ่มตัวให้มันคือแวบบ็บยัดจืดๆนิดนึงแล้ว ทิดซองมาก็คือจิตัวอุณหภูมิซี่นี่การลดลงลดลงให้มันอ้อมแวบเย็นเย็นน่อหนึ่งราวาคันมุติดว่าเหาเพิ่มขึ้นมันจะอ้อมแวบฮอนฮอนเนาะอ่าแล้วคันฮอนลดลงมันก็จะอ้อแวบเย็นเย็นนี่เขาก็จะได้ซีประมาณนี้ประมาณนี้เลยเนาะแล้วเขาเอามาส้มเทียบกันว่าฮงทีโบแตงกับฮงทีแตงแดบมันแตกต่างกันมาได้ ลังจากนะั้นห่บันทึกบันทึกแล้วสําหรับผู้ได้ทีย,ย่างไดนาููชีเว็บคมสัตว์ตัวนี้มันอาจจะบุคมสัตว์พอแล้วหอยย่างแล้มสัตว์โเขาต้องมาเข้าแอปตัวนี้แอปตัวนี้เลยจิเข้าไปเลยทุกคน แอปตัวนี้ฮมันจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นแอปทีเว็บมันมีกำหนดในะการแตีงหูขนาะดมันมีขอบหนดะมันมีอะไรวะแล้วมาจีตัวชีหูนีออ่แล้วมาเอาหูตัวชีเอาล่าสุดเมื่อกี้นี่เนาะที่เอาแตงไว้เมื่อกี้นี่จีเข้าไปเลยจะรอท่าสักครูเนาะรอท่าพิ้นหนึ่งเพราะว่าแอปตัวนี้ฮะน้มัน เว็บใช้เวลาในการเว็บมันมีโฆษณาไล่เพราะว่าเป็นแอปทปี่แว็บฟรีแล้วก็มีคุณภาพนะมันจะมีโฆษณาในหนึ่งแล้วมาฮอดอ่าด้านนี้เนาะมันจะให้เห่าท่าแวบมันกําลังประมวลพ้นใบหน้าของเหาแว็บมันจะเห็นได้หน้าของผมสัตว์ขึ้นสินะตอนนี้กันได้เวลาแล้วเนาะได้เวลาแล้วเห้บอกทุกคน ซูมูดวานเนาะดิซูมูดวานทัดจีเข้าเบิ่งไปนะพวกเขาตัวนี้มันเป็นโบได้โบได้แบบเต็มเนาะโบได้แบบข่มสัตว์เต็มันเลื่อนมาทางนี้มันจะเป็นแบบข่มสัตว์เห็นบอกมันจะแตกต่างกันแบบแตกต่างกันไล่เลยเห็นบอกเ็นบอก <c oughs> <c oughs> ขันบบเห็นกระเปียบว่าตาบูดีล,ะ <c oughs> ล่ะรลางกายเชี่เยาเด่นนมุงเงาของกบันทึก หลังจากที่เขาบันทึกแล้ว,ลวเขาก็เอามาลงเอามาลงเฟซเอาลงวีสแตทบอดแอบต่างๆเนาะยังเอาลงแส่กเอาลงแลบแต่เลยแล้วมามาวิดีโอวันนี้นะเออสำหรับวิดีโอปันจะมาเข้า IG นี่คือเก่าเนาะเพราะว่าปาันทายอยู่ไอจีแล้วนี่แบบฟิลเตอร์ตัวเก่านี่เลยที่ปันทายลงตนะิ๊กตอกขนาดเนาะปานจะมาทายอยู่ไอจีนี่ ถ่ายไม่มีเลยเราจะจีค้างไว้แล้วมันจะเป็นวิดีโอให้เราถ่ายเนาะเห็นเราได้ก็เห็นเออลิ้นไปเลยหลังจากนั้นเราก็มาบันทึกเออตัววิดีโอนี้มันจะเราจะเอาไปเตียงเป็นซี่บได้เนาะคันจะแตงใดมันก็นจะย่างๆิดนึงแต่สำหรับปัน่นๆปันป่นโบเตงเป็นวิดีโออ่ะนะ แล้วหลังจากที่เขาแบบถ่ายวิดีโอเลี้วๆเขกาก็มาเข้าอนะติกตอกเลยเข้าติกตอกแล้วมาจิตัวทีบวกอยู่ลุมนี่แล้วก็มาเลือกวิดีโอตัวที่เขาอยเอลงมันจะเอาเลือกวิดีโอตัวทำดีเลยเนะเาะราวะปานทายเมื่อกีนนี้เราจะี <Okay. S 2> แล้วหลังจากนั้นขเขาถัดไปแล้วเอาเพลงใส่ไน,นี่เขาอยด้เพลงยังเพลงที่เขาบันทึกไว้ในการโพรดอ ก็คืงนี้มันจะเป็นประมาณนี้ค้างไว้แล้วจะเป็นวิดีโอที่เราทว้เองบอกเออจากนั้นเรา,าก,ก็โพสไปเลยซันนี้เนาะวิธีมันกับบริยาแต่สำหรับผู้ได้ชีเแวบบ็บออยู่ผู้เดียวแล้วยากตังกล้องทายวิดีโอตอยู่ในไอจีนี่ เนาะมีแต่ลคนอาจจะบงฮูแต่ป่านนะฮูแล้วแต่ป่านก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยเนาะว่าอ่ากดทายวิดีโอโดยที่เอามืออันจีไว้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเลยเขาเข้าวิดีโอนี้แล้วเอาอ,อกจากฟิลเตอร์ก่อนแล้วามาเลือนห้าตัวทีมันว่าไม่่หแฮนด์ฟรีบเออตัวนี้แหละแฮนด์ฟรีท่า เมื่อเข้าโหมดแฮนฟรีนี่เราหก็จะมาเลือกฟิลเตอร์องวัาน,นี้นะเออหมักฟิลเตอร์ได้ก็เอาฟิลเตอร์นั้นเลยแต่ปั่นมักฟิลเตอร์ตัวนี้เนาะแล้วกังจากนั้นเราหออันจีอันโหมดแฮนฟรีไปแล้วเนาะมันจะเป็นเว็บวีดีโอที่เขาแว็บตั้งเวลาว่านั้นเนาะเขาก็จะจีว่าเดียวเลยเนีย่โดยที่เว็บโบดรเอามือแเว็บมาจําไว้เลยจีว่าเดียวเรามันกระไดเป็นนี้เลยให้บอกมันก็จะทายวิดีโอให้เราเลย โอเคเข้าใจแล้ววอทุกคนหลังจากได้วิดีโอเราก็เห็นตามทีเว็บป่านบอหันเนาะ,ะเป็นอดไรทุกคนหลังจากทีอ่าสอนเตงยงหไปเนาะ,นะทุกคนน่าจะเข้าใจเหมือนเราเนาะเพราะว่าป่านเว็บอ่าอธิบายเว็บจเจาะเลือกเข้าไปหนักกันแล้วนะเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจสําหรับผู้ใดที่บ้เข้าใจหรือว่ายางังเตงบ้เป็นจังซานจังซีกัน กบ,บูฮูเนี่ยอีวานเราเนาะบมเนวายมัซสอนแตงไม่ได้แบบเดี๋ยวถ้าปั่นมีอ่าเอฟเฟก์หรือว่าแบบวิธีแตียงฮูไม่เราปั่นจะหมาเหตุคิบบอกอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคิบนี้การจบเพลงเทนี้แล้วเนาะข้อขอบใจสำหรับเบิงจนจนจบ้วก็แบบเอาไปแตีงฮูเป็น สำหรับผู้ได้ทีเว็บเตียงหูมแล้ยวเราก็ทรงหูมมาอวดกันเนเนอวว่าเือ,อเว็บเตียงได้สำได้ประมาณได้นะไปละทุกคนบ๊ายบายสุดท้านี้ก็ข้อแป๊บข้อกดให้ทุกคนนะนะคันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามันเพลืมเนาะขอบใจลายบ๊ายบาย